สบายดีพี่น้องเบิดสุขสุขคน
สวัสดีพี่น้อง
โดย
จับลงไม้แกงอีกเนี่ย
จักหน่อไม้แกงอีกแล้ว พี่น้องเก็บใส่ถุงลิบตัวไม่เท่าผาดออกนะ
หนึ่งหก
อืม
อะไรอีกเกิน
น้องน้อยกินอีหยัง
อะไร
แม่งถั่วดิน จักหน่อไม้หน่อไม้อิหยังเกาะหน่อไม้ไล่วะเนี่ย
มันบง
หน่อไม้บงหน่อไม้ไล่ มันจะแซ่บ
บ่มีที่ลงมาได้ มีแต่มันบง
คือว่ามันเป็นคนๆนะหน่อไม้บงบ่
อืมมันบงถึงเมื่อไรมันค้นบ่ว่าหันอีก
อืม แม่พี่น้อง
มันบงค้นบ่ได้
กรอบกรอบเลย เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่น้ำน้ำน้ำดุ
ข้างหน้าใส่ยังเลยนี่
ใครมาเอง
ข้าใส่
เฮ้ยพาใส่
นึ่งบ่
ที่ไปซื้อยังน้อกับเอื่อยนี่น้อ
หนัง
ใส่เสื้อกะโอ้ยเบิดอึดตัวใส่พนันบ่ได้เนี่ยฮะ
ขนม อยากเตรียมมาดูสิหมักอันเนี้ย
ยังกะติไว้ใช้
นั่นมานะอ๋อค่ะ
ยัง ยังค่ะ
เสื้อนั้นมีอยู่หังบ่ใส่มันดูปลุงเห็นนมบ่แล้ว
เบ้ย
หมักได้ไหนน้ำ
เออหมัดในแคนมันนี่
อืม
โอ้ย
มันตัวใหญ่ๆก็ใส่ขึ้นมาบ่ดู โอ้ย
อยากใหญ่คือจัง
กินนะ
ไม่อยากนุ่งตัวใหญ่คือเจ้าว่าซั่นบ่
ตัวยังน้อย
ใส่เองพี่น้องบ่มีไผนำไล่นะ
ตัวยังน้อยผัดจากสายตัวใหญ่เลย มันก็บอกคือแล้วนั่น
ผมเผาเขาบ่เขาก็บ่มาให้เนาะ
หมัดแต่เมื่อวานมันตัดผม
มาแต่เมื่อวานนี่
มือซื้อนี่ใช่ปะจ๊ะ
ส่วน
มือ
ช่องมือเลย มัดให้มันในไหมแน่
นะ
นางลงให้ให้เอื้อยรีดมัดนางมัดที่นี่แล้วรีด
พี่ไปซื้อนี่ มันพี่ช่างมันเห็นเวียพี่ช่าง
<laughs> เฮาก็บ่มีเวลาเบิ่งพี่น้องเอ้ยลงแต่ดำนา ลองยืนให้ป้าลุงดูพุ่นจำผู้สาวเลย ป้าถามน้องน้อยจักปีเลย
เอ็งสิมัดเป็นมัดดีบ่เป็นเลย
เอ่อสี่ปีแล้วเนาะแม่
เออสิ
หนัง
ประมาณสี่ปี
เขาบ่วีก็วีให้แล้วก็มัดไว้ของตัวเอง
มัดเอง
ยัง
<laughs> อดีตมัดผมให้โอ้ไม่เท่ากะ
บางคนเขามัดตัวเอง
เอาหน่อไม้
ยัง
ลงหม้อเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ใส่เกลือได้ไหมหรือใส่แล้วลิดยังบ่
คุณต้มน้ำบ่ทันได้ใส่
อ๋อ
เบื่อกินดีๆนะโอ้ยเอ้ย
เอา ต้มหน่อไม้แกง
อืมห่วย อาเจ็บไหน
อือ
เอายาหาจิ๋วบะ
มันแบ่งครึ่งเหรอสิแบ่งมัดช่องจอกให้บ่ เฮ็ดอะไร
เออ
มึงในผมเขากับบ่ซาให้เฮ้ย
โอ้ยช้าแต่มือกูบอกคุณ กูว่าช้ามึงให้ข้าช้าหัวหายไปคือสิแม่
ก็แล้วเลยบ่น้อย
เมื่อนี้
ใช้เงินจักพันน่ะนะ
สองพัน
มาซาหายไปเดียว
สองพันกีบเบิ่งดูเปิดให้ป้าลุงเบิ่งดู พื้ให้ป้าลุงเบิ่งดู เอาหัวขึ้น อืม อันนี้ด้านหลังของเงินลาวพี่น้องเป็นเงิน เงินกีบเงินลาวใบละสองพันบ่แม่นสองพันบาท ยึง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  เออนั่นพี่น้อง เงินกีบเงินลาว เหลือเช็ดอะไรบาทนี่ เฮ็ดชามจอกให้โอ้ยจะเป็นคือคักบาทนี่ <laughs>
ยังสักหมอ
จะเป็นคือเมื่อไงพี่น้องขึ้นมาจากดำนา นี่ยางขาดจ้อย ยางตัวไรบัดนี้เนย ผูกเบิดละยาง
บัดผมอื่นแล้วไปเด้อ
อืม มันนี่ก็บรรยากาศครึมๆพี่น้องเลย ปากห้องหึมหึมอยู่คือสิตกแต่ว่ากับบ่ตก
เศร้ากันเลยพาห้องไป
แม่น ตอนเฮาดำหน้าน่ะเนาะ
ห้องหบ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 
เดี๋ยวยามแรงๆจะไปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ดำได้หลายสำได้แล้วสนามบินเบาดาว
มาได้
น้องเนยก็ดำซอย ปุ่มปุ่มปุ่มเด้อ นั่นแหละต้องเกี่ยวได้เฮ้ย
โอ้ผมมือกันยาวเลยเด้อแม่
ใช่ เออเหงาชมเขาไม่น้ำเลย เออเอ้ย
เออ
แม่น้ำไปตัดให้มันสั่นลง
ผมมันยาวเด้อบัดนี้
อืม เหงาก็ของอดีต อืมอดีตแปลงโสมให้
หนูถุงอยู่ว่าจัง
นุ่งหันแล้ว เป็น <laughs> เป็นนุ่งสูงอยู่บ่ เออวีดูแก้วน่ะมาโอ้ยให้เป็นตะเบิงแน่เหยเห็นว่ากะ เดี๋ยวผู้มาผมให้บาท
อ่ะไปไว้
มื้อแรงละช้าผมเด้อ
สองนี่สอง
เออหูจักเลขสองอีกเออเลขสองอ่ะ เลขยังอ่ะ
ไหน
สองแล้วก็เลขยังอีก
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
เออเลขศูนย์เลขศูนย์
นี่
แม่น
ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
โดย
เก้านี่
สิไปซื้ออีหยัง
คือ
ซื้อหยังแน่
น้ำอะไรไหม
อ่าน้ำมันซื้อหยังอีก
ขนม
ซื้อขนม
อยากถือนมเดี๋ยว
ซื้อนม อาจากป้อง
ให้เอาปังแพ้
เป็นแพ็คบ่ จักแพ็คกับเท่าใดบัด เบิ่ง อันนี้คือเงินเงินใบหาพันกีบทางฝั่งลาวพี่น้อง อันตัวนี้นะใบสองพันตัวน้อยยึ่งขึ้นมาเนี่ยเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นเงินใบหาพันจึงดู นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง นี่ ใบหาพันรูปร่าง ของธนบัตร เงินใบหาพัน หาพันกับสองพันตัวใดหลายกว่ากัน
ตัวนี้
ตัวใด
ตัวนี้
หาหรือสอง
ห้า ห้าพัน
อ่าหาพันหลายกว่าโอ้ยเห็ดแค่แม่มอยู่บัดนี้คืองัวนี่ โอ้ยสิไปชนทางใดเด้สิคน
นึกของเฮาได้ตัวนี้
ไปไปซื้อน้ำแข็งไงพอดาว ตัวหนึ่ง
กินนมน้ำ
เออ แล้วก็ แล้วก็ ซื้อน้ำ ซื้อน้ำ
เอาเงินจิปิ้วเงินจิปิ้ว
เอาเงินไทยนะ
เจ้า เอาเงินจิปิ้วอยู่เงินนี่
แมนบ่ นี่นี่อันนี้ใบนี้ใบนี้ใบนี้เพื่อให้พี่น้องเบิ่งดูลิ
ห้า
อ่าอันนี้คือด้านหลังของใบสิบพันอ้าวน้องเนย คือลายแท้เงินนะ
แต่ว่า
ฮ่าเถอะอันนี้ใบสิบพันพี่น้อง
ใบใหญ่
แมนเบิ่งเบิ่งทางนี้เบิ่งทางนี้บัดเบิ่งทางหน้าบัดนี้
หก
นี่รูปทางหน้าของใบสิบพัน
หกคนคนเดียวกับ ใบหาพันได้นี่นะหลักเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใบหาใบสอง
นี่ค่ะ
ใบสิบ
หกคนเดียวกัน
ใบพันเด้ใส่ใบงัวใบควายเลยเด้เอามาเบิ่งดูลิ อันนี้คือใบพันกีบของเงินลาวหลายคนกะมันใส่แนวใดว่าซั่นตัวใด
แม่ที่ชื่อนมมัน
ตัวไหน ตัวนี้ชื่อนมบ่ จุบข้าวอยู่บ่เฮ้ย <laughs> อ่ะไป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 ซื้อไป
ให้ตัวเองเงินนะ
มันเหี่ยเด้สะ
อืมมันเหียตัวศิลาพิศอบบ่
<laughs>
มันมาสี่พัน
เอาพี่น้องเอ้ยหมอพดน้ำใหม่ก็สิ
เฮ้ยช่วยหน่อยนะ
ได้เก็บ ส่วนใบนี้ก็ คือใบแสนกีบอันนี้ถือว่า เอ่อใหญ่สุดในในบรรดาสกุลเงินกีบเนาะ ทางฝั่งลาว มีใบแสนมีใบแสนพี่น้อง หลายคนก็อยากเบิ่งชัดๆเนาะ ว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบใดใบ ใบแสนนี่คล้ายๆอัน แต่ว่ามันสิแข็งได้ใบอันแข็งกว่าใบ ใบหาใบสิบ นี่พี่น้องอันนี้คือด้านหลังเนาะ ธนาคารแห่งสปปลาวหนึ่งแสนกีบเพิ่นเพิ่นผลิตตั้งแต่ปีสองพัน สิบเอ็ดพี่น้องนี่ในใบแสนกีบใบใหญ่สุด นี่ แล้วก็ลองลงมากะ ลองลงมาพี่น้อง เป็นเงิน เอ่อ ห้าสิบพันเนาะ รองจากใบแสน อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ อันนี้ก็ใหญ่แล้ว อัน ใบนี้ก็ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ แค่ใบนี้ก็หนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าร้อยหนึ่งต่อห้าสิบพันนี่แหละ ใบหนึ่ง อธิบายให้พี่น้องเข้าใจ อันสิเป็นทางด้านหลังเนาะ อันนี้ด้านหลัง ก็คล้ายๆคือใบแสนโอ้ย นี่พี่น้อง ห้าสิบพันกีบเท่ากับหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท แสนหนึ่งเท่ากับสองร้อยบาทพี่น้อง ผู้ใดที่ใส่บ่เป็นผู้ใดที่มาเที่ยวเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาเที่ยว ก็อยู่ในระหว่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเรทเงินก็ เขาสิให้กักให้อยู่ประมาณ ห้าสิบพันต่อหนึ่งร้อยบาทเนาะแสนแสนหนึ่งต่อสองร้อยบาทนี่แหละพี่น้อง เงินกีบ ใบใหม่ๆเลย น้องเนยกับน้องลีก็ขึ้นไปซื้อขนมแล้วพี่น้อง เราก็สิมาแกงหน่อไม้ ผู้พอเราก็อยู่ตารางผู้ฮ้อนแฮง พากันกินอะไรน้องเนยเคี้ยวอีหยังเดี๋ยวนี้นะ แควเฮียนแห้งกินขนมมันลูกอมโอ้ยมันสิบ่ฮักซะบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ยำกรอบกรอบอยู่ ชื่อขนมหยังกะลิ ขนมมัน
น้องโกโก้
อืมโกโก้เด็กน้อยเขามักกิน เสือกระผูกเงาพี่น้องเอ้ย ตัวดีๆนั่งกับบ่ใส่ขึ้นมา นั่งใส่ตัวนี้แล้วอยากใส่คือเจ้าอะซะ ตัวเองเด้ตัวน้อยๆหนึ่งก็อยากใส่คือผู้ใหญ่
เจ้าแบบ เกิดเป็นน้อยถ้าแบบเกิดเป็นไงเกิน
แม่น อยากใส่บ่ตัวใหญ่ๆนี่แม่น้ำสิเอาออกมาให้
ฮะ
เผื่อแม่น้ำอยากใส่บ่
อืม
เฮ้ย ก็บ่คือแล้วเด็กน้อยไปใส่เสื้อผู้ใหญ่มันก็มัดจ๊อกอันนั้นน่ะแหละเขาก็ว่า <laughs> เพิ่นพากันกินพี่น้อง ก็สิแกงหน่อไม้ก็บัดนี้
ถึงขั้นตอนปรุงแล้วพี่น้อง
แล้ว
พี่น้องบ่เคยกินเนี่ยผมผู้อยู่ในเมืองอาจสิบ่เคยกินสูตรแกงแบบบ้านอันนี้ แบบบ้านๆนั่นนะพี่น้อง เราผัดแกงใส่ข้าวเบื่อ
สูตรแกงแบบลาวๆก็ว่าได้ จากทางฝั่งลาว ปลาเฮาก็พอดีเบิด ก็ผงชูรส กินกับเครื่องมันก็บ่ได้มีหยังหลายเลยแกงหน่อไม้
มีปรุงกับผงชูรสแล้วกัน ถ้าปลาแดกแซ่บปลาแดกแบบว่านัวๆแฮ่งก็แซ่บพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกอันคือยาเสิร์ชเอามาให้เนาะ
อืม
มาพี่น้อง
พดแล้วพี่น้องพู หน่อไม้เพิ่นหน่อไม้บงหน่อไม้บงน่ะมันสิต่างจากหน่อไม้อั่น
น้ำยานาง กรอบกรอบได้
ไผ่บ้านเราหลายเลย
ตอนจักนะ
หน่อไม้ไร่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งหน่อไม้บงก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง
อืมตอนจักนะโอ้ยเสียงดังปอกปอกปอกโอ้โห
หน่อไม้บงเป็นหน่อไม้ที่บ่มีหนามพี่น้องแต่ว่ามีขน แต่ก่อนเราไปอยู่อยู่อยู่บ้านห้วยม่วงพี่น้องมันอยู่ในห้วยลำห้วยขะยองนะ
อืม
หลายหลายไปหานะ แต่ว่าปีที่แล้วแล้วบัดนี้มันตายขี้พี่น้องมันตายขี้คือตายสุดลำห้วยเลย คือตายแบบแห้งเขาเลยเบิดสุดลำห้วยนะตายเบิดเลย
ตายเลย อืม
แล้วก็สองสามปีมันก็เป็นกอน้อยใหม่บัดนี้เพื่อสิได้กินเด้
อืม
คันมันตายขี้แล้วตายเบิดลำห้วยแล้วแหละตายเบิดเลยบ่ได้มีกอใดว่าสิบ่ตาย
อืม อันนี้คือยอดหมักบัวพี่น้อง ใส่ลงไป ถ้ามีฟักทองก็ใส่ฟักทองใส่คือกัน คือ
ฝนก็หารอท่าพี่น้องเอ้ย
แม่นที่คือมันอยู่
หึ่น หึ่นอยู่ก็
ดำหน้าก็
พังเบิ่ง
ถ้ามันบดให้กับบ่เมื่อยปานใดเนาะ
นี่พี่น้องพังเบิ่งงูนนี่แหละนี่นี่นี่ ตอนแรกก็อาจสิได้ครึ้มครึ้มแหน่อยู่แล้วนะได้
แม่น
ลงไปเลยพี่น้องนี่ไง
มันสิบ่แม่นบ่มีอันสีแดงๆเด้อพี่น้องบักพริกข้าวเป็นบักพริกเป็น
เพชร เป็นแต่เพชร
แต่ว่าเผ็ด นี่จากนั้นเราก็ปิดไว้พี่น้องทานหม้อเดือด เรียบร้อยพี่น้องแกงหน่อไม้
ลองหน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย
แม่นเป็นแซ่บบ่พี่น้องสีสันอู้ น่ารับประทานมากเลยน้องเนยหอมผักกระแยงอ่อนพี่น้อง อืม อ่าทั้งตอนเห็ดปวกก็ใส่เห็ดบดก็ใส่พี่น้อง ปาดโถ
ใส่ยายหลัง
สุดยอดใส่หลายอย่างผักกับผู้ เต็มกระโตกเลยพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด
มาซอง้หยอดนี่อันนี้
อ ล่าเลยพี่น้องเลยไปพอกันใหม่คลิปหนาวกำลังสิกินพี่น้อง ถ่ายยาวโพดพี่น้องไปซุ่มต่อส่องบ่อดาวเด้อพี่น้อง